ยนต์6สูบเราจะยกเครื่องออกจาก รถยนต์ของเรายังไง ผมมีคำตอบในคลิปนี้ ติดตามมานะครับ ดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวในการ ยกเครื่องยนต์6สูบนะครับบล็อก6สูบไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1JZ 2JZ 1JZ Turbo หรือว่า 1JZ VVTi 2JZ VVTi รวมทั้งเครื่อง RB20 หรือว่าเครื่องอะไรที่เป็น6สูบเนี่ยมันก็จะมีหลักการในการยกเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เป็นตัวอย่าง ของเครื่อง 2J VVTi นะครับประจำการอยู่ใน รถ Mitsubishi Titan นะครับตัวนี้เป็น Titan Diesel นะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เขาพังเขา วางเครื่องเป็นเครื่องเบนซินนะครับ บล็อกเครื่องของเครื่องยนต์เบนซินที่เป็น6สูบเนี่ย ตัวเครื่องจะมีความยาวมากนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มมาอีก2สูบนะครับเดิมเป็นเครื่อง4สูบใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกับห้องเครื่องที่ เครื่องที่วางเป็นบล็อก6สูบไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Cefiro A31 นะครับ หรือว่า BM Series 5 พวกนี้จะเป็นบล็อก6สูบ นะครับ เวลาเอาเครื่องลงไปเนี่ย ห้องเครื่องเนี่ยมันยังเหลือนะครับแต่ในทางกลับกัน รถที่เป็น รถกระบะนะครับรถกระบะเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเป็นบล็อกเครื่อง4สูบนะครับ แต่เวลาเรายัดเครื่อง6สูบเข้าไปเนี่ยความยากลำบากในการยกมันก็จะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าปากของ ห้องเครื่องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ผมใช้วิธีโดยการรื้อสายไฟออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดอุปกรณ์รอบข้างที่อยู่ในเครื่องยนต์ออกนะครับหลังจากนั้นก็ใช้เครนยกเครื่องนะครับค่อยๆยกเครื่องขึ้นมานะครับ ทำคล้ายๆกับเครื่องมันเป็นบั้งไฟนะเคยเห็นบั้งไฟใช่ไหมครับว่าหัวมันจะใหญ่ๆหัวมันจะ ขึ้นสูงกว่าหางหางมันจะเบาๆนะฮะทำเหมือนแบบนั้นนะครับมันก็จะทำการยกเครื่องออกมา แบบง่ายๆเลยนะครับ ยกเครื่อง6สูบออกจากรถกระบะนะครับ ก็เหมือนกับยกเครื่อง4สูบนะครับเครื่องเดิมของเขานะเหมือนกันเพียงแต่ว่า ความระมัดระวังก็ต้องมีสูงขึ้นไปอีกนะครับ ตามธรรมดาก็สูงอยู่แล้วนะครับ ก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากว่า บล็อกของเครื่อง 6 สูบเนี่ยมันมีความยาวนะครับ รวมทั้งเกียร์ออโต้ที่มีความยาวมากนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับในการยกเครื่องออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแยกเครื่องออกจากเกียร์นะ เอาเครื่องขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเอาเกียร์ตามหลังมานะครับ แต่ถ้าจะเอาทางลัดเลยคือ เราเอาทั้งเครื่องทั้งเกียร์ออกนะครับ เราต้องถอดชุดสายไฟออกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามัน ต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฟของเครื่องยนต์ แล้วก็ชุดสายไฟของ เกียร์ออโต้ของเขานะครับ รวมทั้งคันเกียร์และก็เพลานะครับ และก็ที่สำคัญคือยางแท่นเครื่องทั้งสองข้างต้องถอดทิ้ง ออกไปก่อนนะครับ แล้วทำการยกขึ้นนะครับ ในส่วนของ ท่อไอเสียเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่นะในบล็อกนี้คือ 2GVV นะครับ นี่กำลังยกออกมานะครับ ผมต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า หน้าของเครื่องเนี่ยมันไปชิดกับคานเครื่องนะครับ และข้างหลังเนี่ยมันก็ไปชิดกับบอดี้ของข้างหลังนะ ก็ต้อง เดินดูให้เรียบร้อยนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่า มันไปเกี่ยว บอดี้ของรถหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆใช้เครนเนี่ยยกเครื่องขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ดู องศาต่างๆที่ไปติดชิดกับ ตัวบอดี้ของรถยนต์นะครับ อย่าให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ย ไปชิดติดหรือว่าไปดัน นะครับ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายขึ้นนะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ ผมใช้ประจำเลยนะครับ ถ้ารถที่มีการติดตั้งระบบเชื้อเพลิงนอกเหนือมาจากเชื้อเพลิงที่เป็น เชื้อเพลิงเบนซินนะฮะ เชื้อเพลิงที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ก็คือเชื้อเพลิงที่เป็น LPG หรือว่า NGV นะครับ เราต้องแยกสายไฟของชุดแก๊สออกจากชุดไฟของเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงกันไปใหญ่นะครับ หลังจากที่เรารื้อในส่วนต่างๆรอบข้างออกนะครับ รถคันนี้ก็มีการรื้อท่อ ID ออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าสายไฟของ 2JVV เนี่ยมันอยู่ใต้ท่อ ID ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราต้องรื้อออกมานะครับ แล้วทำการ ล็อกโซ่ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการ ดึงเครื่องออกจากบอดี้รถ ค่อยๆดึงนะครับ สังเกตได้ผมจะใช้เครนนะครับ ซึ่งบางคลิปเนี่ยผมรีบตัดเร็วเนี่ยผมจะใช้ speed ของคลิปนะครับ มันเลยไม่ได้ดูถึงความ นิ่งของตัวเครนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ดูแบบ ช้าๆเลยนะครับ เวลาขึ้นเนี่ยก็ต้องค่อยขึ้น ทีละ step ทีละ step นะ อย่าขึ้นรีบขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปเกี่ยวกับ body ของ รถยนต์นะครับ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ก็ขอกันมาได้นะครับว่าอยากจะดูคอนเทนต์แบบไหนนะอย่างเช่นพี่คนหนึ่งที่เขาใช้เครื่อง 1JZ นะเขา มีความสงสัยว่า เวลายกเครื่องออกมาเนี่ยมันจะยกเครื่องยังไงนะเพราะว่ามันใหญ่มันยาวนะ ยาวจริงๆนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมัน6สูบมันก็ยาวอยู่แล้วนะครับรวมทั้งเกียร์นะเกียร์ออโต้ที่มีขนาดความยาวขึ้นไปอีกนะครับก็ถอดเหมือนกับเครื่อง4สูบเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ในการ ยกเครื่อง4สูบเนี่ยเราก็ยกแบบธรรมดาออกมาเลยนะเพราะเขาเผื่อไว้ให้นะครับเพราะว่าตอนที่โรงงานเขาทำรถออกมาเนี่ยเขาจะเผื่อ พื้นที่สำหรับในการ service ในอนาคตนะครับแต่ว่า เขาไม่ได้เผื่อให้เครื่อง6สูบนะครับแต่เวลาเรายกเครื่อง6สูบออกเนี่ยเราก็ต้องดูหน้าดูหลังรวมทั้งเทคนิคของผมคือทำให้มันเหมือน กับบั้งไฟนะฮะก็คือให้หางมันตกแล้วก็หัวมันเชิดขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยดึงมันออกมานะส่วนการเอาเครื่องเข้าเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนะว่าเอาเครื่องออกยังไงเอาเครื่องเข้ายังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ ใช้เครื่อง6สูบไม่ว่าจะเป็นเครื่อง J หรือว่าเป็นเครื่อง RB นะที่เป็น เครื่อง6สูบเนี่ยก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้หรือว่า หายสงสัยนะครับว่าเขายกกันออกมายังไงนะครับเขา service ยังไงนะครับเพราะว่าเครื่องมันยาวแล้วก็มันใหญ่นะครับ เรื่องสายไฟก็ต้องจดจำให้ดีนะเพราะว่าสายไฟเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะสำหรับเครื่องเบนซินนะครับ มันก็จะมีหลักๆที่เราจะต้องจำก็คือสายไฟของชุดหัวฉีดสายไฟของชุดจุดระเบิดนะฮะแล้วก็สายไฟของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแต่ว่าเขาจะบังคับไว้อยู่แล้วนะเราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะเสียบผิดนะครับเพียงแต่เราต้องจำหลักๆไว้ให้ดีนะครับส่วนปลั๊กหัวฉีดนะครับมันจะเสียบกันได้หมดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนเซ็นเซอร์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนเซ็นเซอร์ น้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์นอกเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะบังคับ โดยกิ๊บล็อกต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะเสียบ สลับกันไปมาได้นะแต่ว่าตัวหัวฉีดเนี่ยมันจะเสียบสลับกันมาได้แต่ว่ามันจะมีบอก ของสีนะครับฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้แล้วก็ บอกของตำแหน่งนะครับส่วน ในตัวของ ชุดจุดระเบิดนะครับจุดระเบิดหรือว่าสายไฟที่เสียบเข้าคอยเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ แต่ถ้าเป็น 1J ฝาดำเนี่ยจะไม่มีชุดคอยนะครับจะมีเป็นจานจ่ายนะครับเพราะว่าเขาจะแยก ชุดจานจ่ายกับคอยออกจากกันนะครับในส่วนของ VB เนี่ยก็จะใช้เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงนะครับเป็นตัว กำหนดในการจ่าย สัญญาณเข้าไปที่กล่อง ECU แล้วก็กล่อง ECU ก็จะปล่อยสัญญาณมาที่คอยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น 2J VV นะครับ ในตอนที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยผมต้องระมัดระวังท้ายมันด้วยนะเพราะท้ายมันจะมีการเหวี่ยงด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆยกเครนขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็จะได้เห็นตามกันนะครับว่าเวลาเรายกเครื่อง6สูบออกมาเนี่ยเราต้องใช้ ความระมัดระวังนิดนึงครับเดี๋ยวอย่าไปโดนบอดี้รถเขานะฮะเดี๋ยวจะเป็นรอยกันนะครับ เราไม่มีเครนยกเครื่องเราก็ใช้รอกนะครับเราสามารถใช้รอกได้นะรอกมันก็ต้องใช้ความ ระวังขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะเครนมันสามารถบังคับซ้ายขวาได้นะครับนี่คือข้อดีนะครับแล้วก็มันสามารถยกเครื่องขึ้นสูงแล้วก็สามารถที่จะดึงเครื่องออกมาแบบง่ายได้เพราะว่าใต้ฐานของเครนเนี่ยมันมีล้อนะครับมันก็จะดึงออกมาได้นะครับนี่คือตอนที่ผมดึงเครื่องออกมาแล้วนะ จะเห็นว่าเครื่องมัน ยาวมากนะครับแล้วตัวมันขนาดใหญ่นะเพราะว่ามันเป็นเครื่อง 3,000 ซีซีนะแล้วก็เป็นเครื่อง 6 สูบนะครับฉะนั้นในส่วนนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือการยกเครื่องออกจากบอดี้รถที่เป็นรถกระบะนะ ไททันเนี่ยก็ยกในแบบนี้นะเดี๋ยววันไหนถ้ามี ของวีโก้ก็จะเอามาให้ดูวันไหนที่มีของ D-Max ก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูของไททันนะครับผม ครับผมก็ทำตาม ความคิดเห็นของเพื่อนๆแล้วนะครับว่าอยากดูวิธียกเครื่อง6สูบออกนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องราวผ่านประสบการณ์ของผมนะครับสำหรับ JZ สำหรับสาวกของ JZ นะครับอย่าลืมติดตามมานะครับว่าเครื่อง JZ มีกี่รุ่นมีกี่ลักษณะและก็เราจะดูเครื่องยนต์ยังไงเรา มีวิธีดูว่ามันเป็นเครื่อง 1J ฝาดำฝาขาวฝาบอลนะจริงๆฝาบอลนะแข้งเครื่องไม่มีกี่ตัวนะเราจะสามารถวางในบอดี้ของเรา ที่ใช้งานอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะ กดติดตามมานะครับแล้วก็กด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะยังไงผู้ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามนิดนึงนะครับขอบคุณมากมายในการรับชมนะครับมีข้อสงสัยที่อยากให้ผมตอบคำถามตรงจุดไหนก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ J ล้วนๆนะครับผม